งานพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาบอกว่าการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อของคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากนะโดยเฉพาะในเรื่องของความศรัทธา เพราะฉะนั้น ทำยังไงเราจะให้โคกหนองนาโมเดลเนี่ยอยู่ในใจของชาวบ้านเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเอ้ยทำแล้วมันดีจริง
ไทยเราทั้งชาติเก่งชะกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์พระอัศจรรย์รักเชื้อชาติรัก ญาติรักแผ่นพื้นดินรักแหล่งหา
การประชาสัมพันธ์เนี่ยก็คือจะไม่ใช่ในเชิงของเป็นทางการ แต่ไปตามปากต่อปาก และคนผ่านไปผ่านมามันเห็นปุ๊บก็พูดต่อไงเฮ้ยที่นี่มีโคกหนองนาเว้ย เขาถึงแวะเข้ามาดู เพราะฉะนั้นก็เป็นการสร้างกระแส เพราะฉะนั้นกระแสตรงเนี้ยถามว่าคนเห็นด้วยไหม การปรับเปลี่ยน mindset ของคนเกษตรกรพื้นที่เชิงเดี่ยวยากมาก
ยาก
เขาบอกเฮ้ยลงทุนก็ลงทุนสูง
แต่นั่นมันก็คือ กำลังของเรามันทำได้
มันทำได้อันนี้ขึ้นอยู่กับศักยภาพแต่ละคนที่จะทำได้
ศักยภาพของเรามันทำ
จาก ระบบน้ำหยดตอนนี้ผมไม่หยดแล้ว ผมซื้อไดโว่มาตัวหนึ่งนะเอาไดโว่ย้ายไปตรงนู้นก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ลากสายยางเอา มันกลายเป็นได้ เราได้กำลังอีก ถ้าปล่อยได้ไอ้ปั๊มชักน้ำหยดอย่างเดียว ซึ่งมันทำงานแล้วก็นอนดูอย่างเดียวเฮ้ยไม่ได้ออกกำลังกายนี่เรามาคิดอย่างนี้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ เพราะนั้นไอ้3 อเราจะได้ไม่ครบ แต่ตอนนี้ผมได้ครบแล้ว อากาศได้ ออกกำลังกายได้ อาหารได้
อาหารโอ้โหสุดยอด
ผมบอกเลยอาหารเนี่ยผักเนี่ย8 เดือนเนี่ยผมไม่เคยซื้อผักกินเลยนะ มะเขือเนี่ยเก็บมันรุ่น2รุ่น3แล้วเนี่ย แค่คันนาทองคำที่ทำเนี่ยตรงหน้า50 ต้น ได้ประมาณ15 โลนะเนี่ยมะเขือเก็บทิ้งอ่ะ
ไม่ถึง100 เมตรมั้งเนี่ย
เนี่ย
50 เมตรได้นะ
ถ้า
ระยะ
ระยะเนี่ยตรงป้ายหน้าป้ายเนี่ยคันนาทองคำที่เหลือที่ไว้ มีพริกแซมมีกระเจี๊ยบเนี่ยก็เอามากินเนี่ยมื้อหนึ่งผมก็เปรียบเทียบกับคนที่ทำไร่เชิงเดี่ยว พอทำเสร็จปุ๊บก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยไหมแล้วรอมาเก็บผลผลิตแล้วถามว่าสิ่งที่เขาลงทุนไปตั้งแต่ไถอ่ะ ไถใส่ปุ๋ย รดน้ำ จ้างคนเกี่ยวจ้างคนอะไรทุกอย่างนะ กับสิ่งที่เขาได้ผมบอกลองไปวัดดิคุณเหลือเท่าไหร่ คุณได้ทิ้งเยอะจริงๆนะแต่ถามว่าที่ลงทุนไปมันก็เยอะนะ บอกตรงแต่เนี่ยของผมลงทุนครั้งเดียว200,000 กว่าบาทนะระยะยาวหนึ่ง ธาตุดินอาหารดินมันจะกลับมานะหลักกสิกรรมธรรมชาติเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของโคกหนองนาเขาบอกจะเห็นผลผลิตจริงๆก็คือ3 ปีไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมทำผมยังไม่ถึงปีเนี่ยทำมา10 เดือนเนาะเดือนนี้เดือนที่10สิ่งที่ผมได้นะ ก็ได้เก็บผลผลิตจาก ป่า3 อย่างป่าสูงป่ากลางป่าเตี้ยป่าเลี่ยดินตอนนี้ได้ป่าเลี่ยดินคือพืชผักเนี่ย รุ่น2รุ่น3แล้ว ตลอด10 เดือนที่ทำมาเนี่ย ผมยืนยันได้เลยว่าการทำโคกหนองนาเนี่ย อันดับแรกไม่โดดเดี่ยว อันดับ2เนี่ย มันสามารถทำให้คนเริ่มคิดว่าเฮ้ย พื้นที่ที่ไม่น่าจะทำได้ มันก็ทำได้นะ3การเกิดประโยชน์ ผมบอกแล้วว่าเกิดประโยชน์แน่นอน1กินเอง ด้วยความมั่นใจว่าไม่ได้ใช้สารเคมี2เหลือไปขาย สุดท้ายเหลือเยอะๆก็แบ่งปัน นี่คือความสุข ในทุกๆเรื่อง ที่ประชาชนหรือคนเราต้องการในบั้นปลายของชีวิต
ตอนที่ในช่วงที่เราต้องแข่งขันกับในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย พี่น้องชาวบ้านเราเนี่ยก็ไปปรับที่ จากที่โคก จากที่หนอง
อืม
ปรับให้เป็นที่นาทั้งหมดเลย เพื่อที่จะมีพื้นที่ทำนาอย่างเดียวนั่นก็คือการปลูกพืชเชิงเดี่ยว สุดท้ายที่สุดมันก็คือมันไปไม่ได้มันไปไม่รอดเพราะถ้าไม่มีน้ำ
อืม
มันก็ทำนาไม่ได้ผลสุดท้าย ก็เลยต้องกลับมานะกลับมาคิดใหม่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตอนช่วงที่ว่ากลับมาคิดใหม่เนี่ยก็คือเป็นช่วงของการเปลี่ยน mindset อะ เปลี่ยนความคิดของคนนี่คือโจทย์หนักของงานพัฒนาชุมชนนะ
โจทย์ใหญ่โจทย์ใหญ่
โจทย์ใหญ่เลยเพราะงานพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาบอกว่าการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อของคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากนะโดยเฉพาะในเรื่องของความศรัทธา เพราะฉะนั้น ทำยังไงเราจะให้โคกหนองนาโมเดลเนี่ยอยู่ในใจของชาวบ้าน ให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำแล้วมันดีจริง และเขามีความเชื่อมั่นแล้วก็เกิดความศรัทธาว่า โคกหนองนาโมเดลที่พวกเราให้คำแนะนำส่งเสริมเนี่ยมันจะเป็นหนทางที่จะทำให้เขาอยู่รอดในระยะยาวได้เนี่ยอันนั้นเนี่ยนั่นคือความสำเร็จของงานพัฒนาชุมชน นะ